สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องบักหล่าหมอนกิ่วเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงคดีของน้องผลไม้เนาะ นะครับ จริงๆแล้วอ่ะ ลุงพลนะไปหาเรื่องนะ <laughs> ไปหาเรื่องนะครับหาเรื่องอะไรครับ หาเรื่อง นะ ว่า ใคร มาทำร้ายน้องอะนะ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ช่วงแรกๆนะฮะเขาจะปิดคดีเรื่องของ การที่น้องอ่ะ เดินขึ้นไปบนเขา นะ แล้วก็ เสียชีวิตเอง อะไรประมาณนั้น นะครับ แต่ลุงพลเนี่ย นะ ลุงพลเนี่ย ไม่เชื่อ นะครับ ไม่เชื่อว่าหลานจะเดินขึ้นไปตายเอง นะ ด้วยความที่รักนะรักหลานนะครับก็เลย นะ อยากจะหาผู้กระทำความผิดอ่า นะครับก็คงแกก็คงจะรู้อะไรแหละ นะ ว่าสาเหตุอ่ะมันมาจากไหนเออ ก็เลยไปร้องต่อสื่อ นะครับ ไปบอกสื่อที่เข้าไปสัมภาษณ์นะนะ ว่า ไม่จบแน่ๆคดีนี้ผมจะต้อง ดำเนินการให้ถึงที่สุด นะครับ จะไปร้องผบตรอะไรพวกนี้ นะครับมันก็เลยไปสะกิดต่อม <laughs> ไปสะกิดต่อมผู้ร้ายตัวจริง นะ ก็เลยเกิดข้อหาหมั่นไส้ นะครับข้อหาหมั่นไส้ ก็ อย่างที่เราเห็น เนาะ ข้อหาหมั่นไส้แล้วทำไงนะครับ ก็พยายามที่จะ ยัดเยียดให้นะยัดเยียดข้อหาให้ นะครับยัดเยียดความผิดให้ นะครับ โดยวิธีการอะไรบ้างล่ะนะ วิธีการทางนิติสงครามเนาะ ก็คือ นะครับ เรื่องกรณีหลักฐานเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จัดยังไงก็ได้นะ ให้ ลุงพลนี่โดน ข้อหาแล้วก็ถูกพิพากษาอะไรประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ มันเป็นเกมอะนะถือว่าเป็นเกมไปแล้ว นะ แต่ว่า เกมมันยังไม่จบ นะ เกมมันยังไม่จบ เหมือนที่เขาบอกกัน ศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร <laughs> นะครับเดี๋ยวคอยรับชมรับฟังกันต่อไป ว่าคดี นะ ชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกา จะเป็นอย่างไร นะครับ จาก ความเขาเรียกอะไรนะ จากความทรนงนะนะครับ คึกคะนองของลุงพล นะ มันก็เลย เป็นที่มาที่ไปของคดีนี้เนาะ นะครับแต่จะจบอย่างไรนั้น นะ ก็ต้องว่ากันต่อไปแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็ทำให้พวกเราได้รู้จัก เนาะให้ได้รู้จัก ลุงพลและก็รู้จัก กระบวนการยุติธรรมนะว่าในประเทศไทยนั้น มันยุติธรรมไหม เนาะ ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน อยู่ที่ กระบวนการหรือว่าอยู่ที่คนมีตังค์ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ